ปาไปทีนึงก่อนนะครับผมแล้วก็ซื้อไปเลยครับจะรออะไรครับ ซื้อไปเลยครับ Horus Eye ครับผมมาดูโบนัสกันนะเมื่อวานก็เกลือไปแล้วนะ กิจกรรมต่อไปครับผมคอมเมนต์ไปที่วิดีโอครับในช่อง3คลิปนะแล้วผมจะแจก2รางวัลเลยนะครับ2รางวัลเลยนะ ไปดูนะครับ ไปดูครับอ่ะ free spin ไปแล้วนะ เอ้าตาแรกก็เข้าแล้วอะไรจะเข้าครับผมคิวเข้าด้วยครับผมโอ้แบบนี้นะ ควยครับผม <laughs> เอ้าเข้าอีกแล้วฮะอะไรเข้าฮะ ต้องแบบนี้ครับ มันต้องแบบนี้ฮะมันต้องแบบนี้ฮะเรียบร้อย Ultra win ไปดิครับ Horus Eye มาอยู่แล้วก็ บัวบัวครับผมบัวบัวชื่อลายอะไรครับ <coughs> บัวบัวชื่อลายอะไรครับ <coughs> อ๋อ <coughs> เสียงหายแล้วนะเสียงหายแล้วนะ อื้อฮือ แล้วไงครับผมเข้า10นะแล้วเปลี่ยนเป็นครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้ช็อตนี้ mega win ไปดิครับ มาอยู่ครับของจริงครับผมมีชื่อครับบัวบัวชื่อลายอะไรครับพิมพ์มาด้วยครับผม มา Horus Eye นะกิจกรรมต่อไปครับผมคอมเมนต์ในวิดีโอครับผม3แล้วส่งมาใน LINE เลยนะแล้วจะมีชื่อหมุนนะ ใครทันนะผมไปเลยนะบ๊วยโซนมาแล้วนะผม บ๊วยโซนมาแล้วนะคนแรกครับผมบ๊วยโซนมาแล้วนะ ว่าไงครับคนต่อไปเป็นใครครับอ้าวป๋าเจเจส่งมาแล้วลูกหนึ่งนะอ้าวป๋าเจเจส่งมาครบแล้วครับผมป๋าเจเจส่งมาครบแล้วนะ ใช่ไหมครับเฮ้ยยังนะคอมเมนต์ต้อง3คลิปนะผมคอมเมนต์ต้อง3คลิปนะ ตอนนี้เงินหมุนไปแล้วนะผม900กว่าบาทแล้วนะนี่ครับซื้อ spin ได้นะ ในเว็บนี้ก็มีโปรครับผม 500% นะโปร 500% นะได้ bet มา1,000ก็มาซื้อ spin แบบนี้ได้ครับผมมีโอกาสจะได้เยอะกว่านะ ถึง turn จะสูงนะผมแต่ก็ มีโอกาสซื้อนะผมซื้อ spin ซื้ออะไรด้วยนะ ซื้อกันได้เลยครับอะหมดไปแล้วผม win ไป 1,018 บาทครับผมกับ Horus Eye นะถ้าย้ำก็คงไม่พอครับผมหมดแน่นอนนะ <chuckles>